สวัสดีค่ะ ยายนิวแคนาดาแฟนคลับกำลังใจจากคุณบอสบอยศิริชัยนะจ๊ะแล้วก็โพสต์ไว้ว่ากำลังใจจากคนรอบข้างเป็นสิ่งที่ดี แต่ชีวิตเราเราต้องเผชิญด้วยตัวเอง ฉะนั้นเราต้องมีสติรู้ตัวรู้ตนอยู่เสมอ ก่อนจะตัดสินใจพูดคิดหรือทำสิ่งใด ควรใคร่ไตร่ตรองให้ดีเพื่อตัวเอง เอฟ ซี กำลังไหลคอมเมนต์ให้กำลังใจเพียบเลยนะจ๊ะสุดหล่อสุดยอดผู้นำถูกต้องที่สุดค่ะ หล่อแว่นตาดำจ้า จริงค่ะบอสกันหล่ออีหลีเนาะที่หนึ่งบอสถูกต้องที่สุดค่ะ คนกับ เอฟ ซี กำลังไหลเข้ามาส่งนิ้วโป้ให้แม่นเบิดเนาะค่ะเนาะลุคใหม่สดใสเท่ต้องขอบคุณภรรยาแล้ว แอบน่ารักมาก ถูกต้องที่สุดค่ะ ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ ถูกต้องค่ะ หล่อมากค่ะ ความคิดเป็นเลิศหล่อมาก ถูกต้องที่สุด หล่อหล่อถูกต้องที่สุดค่ะคุณบอส ถูกต้องที่สุดเลยค่ะพ่อ หล่อค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะ หล่อค่ะ หล่อมาก ถูกต้องที่สุด ตามีไว้ดูหูมีไว้ฟังมีสติรู้คิด รู้ทำ นี่แหละที่แม่ชื่นชอบบอยศิริชัยหมอลำคณะแรกที่ติดตาม กำลังใจให้ครับลูก ถูกต้องครับบอส เอฟ ซี กำลังไหลเข้ามาให้กำลังใจบอสบอยเพียบเลยเนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเพียงใดก็ได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ thank you bye bye.